โพกไม่ติดนะลูกค้าสะโพกไม่ติดนะคะแขนยาว
ใส่ลำรองได้สักสิบหกใส่
ร้อยห้าหกน้ำสูงร้อยห้าหก
นี่เลยพี่พี่จ๋า
สาสูงร้อยห้าสิบแปด
ในด้านหลังค่ะ
อ่ะน้องน้ำใส่สีม่วงสาใส่สีม่วงสีดำเนาะ
เนื้อพีสวยมากๆ
เนื้อพีชอะทางลงนะลูกค้านะเนื้อพีชอะทางลงแบบนี้สีนี้เป็นสีดำนะคะสีนี้เป็นสีดำนี่เลยจ้ะอ่ะมีสามสีนะคะลูกค้าค่ะมีสาม
ได้ลูกค้าจ๋าใส่ลำลองใส่สบายเลยสำหรับรุ่นนี้นะเป็นงาน free size ยืดขยายได้เยอะเลยลูกค้าจ๋ารุ่นนี้สวยลูกค้าเนื้อพีชสวยมากสีที่แม่ค้าใส่จะเป็นสีขาวด้วยกันสามสีเนื้อพีชสวยสีที่แม่ค้าใส่อยู่จะเป็นสีขาวลูกค้าจ๋าสีที่แม่ค้าใส่อยู่จะเป็นสีขาวนะคะก็มีสีดำค่ะมีสีดำแล้วก็มีสีน้ำตาลเดี๋ยวน้ำใส่สีน้ำตาลให้ดูเลยใครชอบน้ำตาลจัดได้เลยพี่พี่จ๋าน้ำตาลก็สวยนี่น้ำตาลค่ะใครแบบกลัวขาวจะเปื้อนเนาะเราก็จัดน้ำตาลไปเลยแล้วก็ แขนเสื้อเขาก็พับขึ้นได้แบบนี้เก๋ๆเลยลูกค้าจ๋าน่ารักหวานๆน้ำปักหมุดตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะสีแรกสีที่น้ำใส่อยู่จะเป็นสีขาวเป็นงาน free size ลูกค้าจ๋ากระดุมเราจะแกะออกก็ได้นะจะแกะออกก็ได้นะคะลูกค้าจ๋านี่เลย เป็นงานแบบใส่เป็นคลุมก็ได้ลูกค้าจ๋าใส่เป็นคลุมก็ได้นะสินค้ามีพร้อมส่งเลยเป็นงาน free size ยืดได้นะคะลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะนี่กระดุมแกะออกได้ทุกเม็ดเลยนะคะเป็นงานแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าด้านหน้าเลยจะมีสีน้ำตาลนะคะเป็นน้ำตาลเทาแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ามีสีดำนะคะลูกค้ามีสีดำนะมีสีเขียวเขียวมิ้นสวยแล้วก็มีสีชมพูค่ะเดี๋ยวน้ำใส่สีมิ้นให้ดูลูกค้าจ๋าเขียวมิ้นสวยมากใครชอบมิ้นจัดมิ้นได้เลยนะเป็นงานคอกลมค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมผ่าหน้าแกะได้ทุกเม็ดเลยนะคะใครชอบน้ำปักหมุดตะกร้าให้แล้วนี่เขียวมิ้น ใส่คู่กับกางเกงขาวลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะใครเสื้อ สามสิบหกถึงสี่สิบหก ใส่ลูกค้าจ๋าสวยมากสำหรับรุ่นนี้นะมีลายทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยลูกค้าจ๋าใครชอบรุ่นนี้นะกดสี่สีนะคะสำหรับเสื้อจะมีพร้อมส่งในการสี่สีนะจะมีสีดำนะคะมีสีดำนะมีสีม่วงค่ะมีสีม่วงแล้วก็มีสีเขียวรุ่นนี้มีพร้อมส่งในการสีสีสวยมากเดี๋ยวน้ำลองเอาสีเขียวไหม เขียวจับแมทกับขาวไหมถ้าชอบก็จิ้มได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะมีพร้อมส่งในการเขียวใครชอบดำนะคะดำตัดแดงก็สวยจัดได้เลยแล้วก็มีสีม่วงลูกค้าจ๋าม่วงตัดขาวก็สวยนี้ลูกค้าตรงนี้จะปักแบบปักดอกสวยมากใส่สบายลูกค้าจ๋าใส่สบายนะสีที่น้ำใส่อยู่จะเป็นสีเขียวมิ้นนะคะมีสีเขียวมิ้นนะคะมีสีดำค่ะมีสีน้ำตาลค่ะ มีสีชมพูค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีสีม่วงน้ำตาลจัดได้เลยนะ สวยมากแขนสวยค่ะลูกค้าจ๋าไม่รอพี่จ๋าใครชอบกดจิ้มกดสั่งได้เลยนะคะนี่
ซ่อนหวานอะ
อ๋อ
ตรงไหนตรงเนี้ยตรงแขนที่มันเป็นกระดิ่งแบบนี้และตัวปลายกระโปรงเป็นกระดิ่ง
แล้วก็เวลา
ลายเป็นลายใบไม้นะคะเนี่ยสายชอบเวลาเราใส่แขนแขนกระดิ่งเวลามันยกแขนด้านข้างมันจะแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่จ๋าและรุ่นนี้นะมันยืดขยายตามตัวนะคะมันยืดขยายตามตัวเป็นงาน free size นะคะและด้านหลังเลยคุณพี่จ๋านี่ นี่เลยจ้ะมีสามสีนะรุ่นนี้โทนแบบเขียวฟ้าเนาะ เป็นเขียวอมฟ้าเป็นลายใบไม้คุณพี่ดูนะเป็นลายแบบลายใบไม้อะทั้งตัวเลยนะคะนี่เลยใส่ออกงานได้ใส่ออกงานได้เลยเป็น two-tone นะคุณพี่นะเป็นคอวีนะคะตรงนี้เป็นคอวีและแต่งเป็นมุกมุกแบบนี้แขนของเขาเป็นแขนยาวนะคะเป็นแขนยาวจ้ำแบบนี้นะและตรงนี้นะคะแกะออกไม่ได้นะเขาจะแต่งเหมือนเหมือนเป็นแบบเข็มขัดเส้นเล็กๆใช่ free size แล้วไม่ติดสะโพกอัน